ภาพเบลอ ภาพมันเบลอเบลอไม่ชัดเจน
เธอไม่ชัดเจน
เออไม่ชัดเจน เราก็เลยเบลอ
เราก็เลยเบลอ
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ
ถุย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นสรุปงานซ่อม เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็น MacBook นะคะ เป็นสี Space Gray ค่ะ เป็น MacBook โมเดล A1534 นะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าตอนที่มาส่งหน้าร้านนะคะ ลูกค้าแจ้งว่า ใช้สักพักแล้วมันจะมีอาการตัดดับนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยก็จะมีอาการรีบูตเองอยู่เป็นประจำเลย ทางร้านเราก็วิธีแก้ไขโดยการซ่อมเมนบอร์ดนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นเครื่องที่ถูกการซ่อมเมนบอร์ดมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวจอยกแยกแยกแบบนี้เป็นมาตั้งแต่ตอนแรกที่เรารับเครื่องกับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กันให้ดูกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ผ่านการ test มา เปิดเล่นเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันก็ยังไม่เจออาการ ดับหรือ reboot เองอย่างที่ลูกค้าแจ้ง อาจจะต้องมีการ QC เพิ่มอีกสัก 1-2 วันนะคะ เพื่อความชัวร์ก่อนที่จะส่งกลับไปถึงมือลูกค้าเนาะ เดี๋ยว เราจะมาลอง test ให้ลูกค้าให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ ช่วยได้ N I M S A J โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ใส่ password เข้ามาได้แล้วนะคะ อาจจะเห็นกันไม่ค่อยชัดเนาะด้วยมุมกล้อง โอเค นี่ค่ะ ก็ แบตเตอรี่ก็ปกตินะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
ร้อนจังเลย
กล้องหน้าใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเข้าอินเทอร์เน็ตดู จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เปิดนานแล้วก็ตัดดับหรอกลูกค้าก็เปิดแค่แป๊บเดียวมันก็ตัดดับ reboot เครื่องเองเลยแหละ แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่เจออาการนั้นเนาะ จริงๆก็อยากจะ QC ให้มันชัวร์ๆอีกสัก พักหนึ่ง โอเคค่ะ เข้ามาที่เบราว์เซอร์ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลอง เข้า YouTube ดู ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ มี อาการเครื่อง MacBook เครื่อง MacBook Air MacBook Pro หรือ MacBook เครื่องปกติ หรือรวม ทั้ง notebook ทุกรุ่นด้วยนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะนำเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็ค แล้วก็เสนอราคากัน ก่อนที่ลูกค้าจะ confirm ซ่อมได้นะคะ อาการเมนบอร์ดมันก็จะเกิดขึ้น ได้กับทุกรุ่นนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Mac นะคะ notebook ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะว่า จริงๆแล้วก็ เรื่องราคาร้านเราคุยกันได้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นหรือส่วนลดให้ลูกค้าเล่นกันเรื่อยๆเลย อย่างเช่นลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้มี plan ว่าจะซื้อเครื่องใหม่เนี่ย แล้วงบในการซ่อมลูกค้ายังไหวอยู่ก็ซ่อมไว้มันก็ ประหยัดเงินหรือประหยัดงบในอนาคตไปได้อีกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อม อาการเปิดไม่ติดนะคะ อาการ reboot หรือว่า เปิดติดจอดำ ยังไงสอบถามข้อมูลมาทางเพจ Facebook ของทางร้าน Smile IT Service ก่อนก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ ปิดจบสรุปงานส่งซ่อมนะคะ MacBook A15344 Space Gray นะคะ ในอาการใช้สักพักตัดดับ แล้วก็รีบูตเครื่องเองด้วยการซ่อมเมนบอร์ดนะคะ เป็นการไล่ เปลี่ยนชิปตัวที่มันมีปัญหาบนเมนบอร์ดเดิม ซึ่งไม่จำเป็นต้อง turn หรือว่าซื้อบอร์ดใหม่หรือว่าซื้อเครื่องใหม่ ก็จะได้เครื่องกลับมาใช้กันได้อีกระยะหนึ่งเลย เป็นการประหยัดงบประมาณไว้ด้วยในตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมีงานอะไรมารีวิวงานส่งซ่อม หรือว่าแกะกล่องงานซ่อมกันอีกฝากติดตาม ร้าน Smile IT Service ทุกสาขาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Smile IT Service ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ